橄榄和无花果树 ต้นมะกอกและต้นมะเดื่อ 橄榄巢笑了无花果树，因为尽管一年四季都是绿色的，但无花果树却随着季节的变化而变化。ต้นมะกอกเทศล้อเลียนต้นมะเดื่อ เพราะมะกอกจะเป็นสีเขียวตลอดทั้งปี แต่ต้นมะเดื่อก็เปลี่ยนสีไปตามฤดูกาล 有一天，降雪降在它们身上，橄榄树上开满绿枝叶，雪落在树叶上。วันหนึ่งหิมะตกลงมา ตรงที่พวกเขาอยู่ ต้นมะกอกเต็มไปด้วยกิ่งก้านและใบ และหิมะก็ตกลงมาบนใบไม้จนเต็ม 由于重量重额折断了树枝，立刻剥下了它的美丽，杀死了这棵树。กิ่งมะกอกหักเพราะน้ำหนักของหิมะมาก ความงามก็หายไปทันทีและต้นมะกอกก็ตาย。
但是由于无花果树上没有叶子，所以雪直接落到了地面上，完全没有伤害到它。แต่เนื่องจากต้นมะเดื่อไม่มีใบอยู่เลย หิมะจึงตกลงบนพื้นทั้งหมดโดยตรง และไม่ได้ทำอันตรายแก่ต้นมะเดื่อเลย
道德，我们绝不能取笑别人的品质，因为我们的品质可能逊色。我们必须对他人尊重和宽容。คติธรรม เราต้องไม่ล้อเลียนคุณสมบัติของผู้อื่น เพราะคุณสมบัติของเราอาจด้อยกว่าของเขา เราต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและอดทน
ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ